เรียกได้ว่าเมื่อวานนี้ข่าวช็อกวงการบันเทิงเลยนะฮะพี่ป๋อณัฐวุฒิเปิดใจถึงอาการป่วยของพี่เอ๋พรทิพย์นะฮะที่ว่าตอนนี้เธอป่วยเป็นมะเร็ง
งานนี้บอกเลยว่าเป็นโพสต์ผ่านอินสตาแกรมเอ๋เป็นมะเร็งครับหลายคนเป็นห่วงเป็นใยบอกเลยว่าตกใจมากๆและสำคัญกว่านั้นคือทางด้านคุณเอ๋เนี่ยก็ได้โพสต์อินสตาแกรมระบุข้อความเป็นกำลังใจให้เอ๋ด้วยนะคะดูเรื่องราวความจริงที่เอ๋ไม่อยากให้เกิดใน YouTube พี่ป๋อนะคะวันพุธคือวันนี้คุณป๋อณัฐวุฒินะคะจะแชร์เรื่องราวนี้แล้วก็จะไลฟ์ผ่าน YouTube และสำคัญกว่านั้นคือนะคะในเรื่องราวความป่วยครั้งนี้เรามีบางช่วงบางตอนที่หลายคนตกใจนะคะกับการโพสต์ของพี่ป๋อณัฐวุฒิไปดูเชิญค่ะ
มีเวลามานั่งเสียใจนะ เอเป็นมะเร็งครับ ครับ พี่ไม่มีเวลามานั่งเสียใจนะ นึกออกไหม พี่ก็ต้องคิดว่าต้องทำไงต่อไปอะไรเงี้ย สงสารจัง